ในขณะที่ทางด้านพลเอกมาร์คมิลลี่กับทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้เข้าให้ปากคำต่อคณะกรรมาธิการด้านการทหารของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับโดยทางด้านพลเอกมาร์คมิลลี่ซึ่งเป็นประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมของกองทัพสหรัฐได้เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยรัสเซียและจีนนั้นกำลังร่วมมือกันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นตัวเองคิดว่าคำว่าพันธมิตรเต็มรูปแบบอย่างแท้จริงในความหมายที่แท้จริงคำนั้นแต่เราก็เห็นกำลังว่าพวกเขานั้นเนี่ยเคลื่อนไหวใกล้ชิดกันมากขึ้นและนั่นเป็นปัญหาและจากนั้นก็มีอิหร่านซึ่งเป็นประเทศที่3ดังนั้นผมคิดว่า3ประเทศเหล่านี้รวมกันจะกลายเป็นปัญหาสำหรับสหรัฐในหลายปีอีกข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียและจีนสืบเนื่องจากว่าพวกเขานั้นมีศักยภาพนะครับ ท่ามกลางเสียงเน้นย้ำมานานหลายปีของสหรัฐที่บอกว่าทั้ง3ประเทศได้มุ่งเน้นด้านการทหารอย่างมากโดยเฉพาะจีนและก็รัสเซียความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับทั้ง3ชาติได้โหมกระพือขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งเร็วๆนี้นะครับในขณะที่สหรัฐนั้นยังคงเดินหน้าให้การช่วยเหลือยูเครนในการป้องกันตนเองจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียความตึงเครียดกับจีนก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากพบวัตถุบินต้องสงสัยว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนลอยเข้าน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาก่อนถูกเครื่องบินรบของสหรัฐยิงตกนอกชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับสหรัฐเพิ่งเปิดฉากโจมตีพวกนักรบกลุ่มต่างๆเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในซีเรียก็เลยทำให้ทั้ง3ชาตินั้นเนี่ยล้วนแล้วมีความขัดแย้งมีความ เรียกว่าเป็นปัญหากับทางด้านสหรัฐอเมริกามาร์คมิลลี่ก็บอกนะครับบอกว่าอิหร่านนั้นอาจจะผลิตวัตถุ fissile ได้มากพอสำหรับอาวุธนิวเคลียร์1ภายในเวลาราว2สัปดาห์และท้ายที่สุดอาจสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้ภายในเวลาหลายเดือนหลังจากนั้นพร้อมระบุด้วยว่ากองทัพสหรัฐเองก็คิดหาทางเลือกอื่นๆให้ผู้นำของประเทศเราได้พิจารณาถ้าอิหร่านตัดสินใจพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะครับนอกจากนั้นพลเอกมาร์คมิลลี่ยังบอกว่าแม้แสนยานุภาพทางนิวเคลียร์ของจีนยังไม่เทียบเท่ากับสหรัฐแต่ก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีนัยสำคัญบางทีเราอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในการหยุดชะลอแล้วก็ขัดขวางห้ามปรามหรือว่าทำลายโครงการพัฒนานิวเคลียร์ของจีนที่พวกเขาได้วางแผนในช่วง10 ปีถึง20 ปีข้างหน้าพวกเขากำลังเดินหน้าตามแผนของพวกเขาและคิดว่าเรามีอิทธิพลเพียงน้อยนิดที่จะสามารถทำจากภายนอกสำหรับขัดขวางไม่ให้เกิดเรื่องดังกล่าวนี่ก็คือทางด้านในส่วนของสหรัฐนั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะวิตกกังวลการร่วมมือกันระหว่างจีนรัสเซียแล้วก็อิหร่านนะครับแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนั้นก็เพิ่งตัดสินเนี่ยให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยคืนทรัพย์สินที่ไปยึดจากอิหร่านเนี่ยนะครับทั้งหมดนะฮะหลังจากที่บอกว่าการไปยึดทรัพย์สินของอิหร่านนั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือเป็นการที่เรียกว่าทำไม่ถูกต้องนะครับแต่ต้องรอดูว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะยอมคืนหรือไม่ครับ